ถอดแบบเรือประมงให้เป็นคาเฟ่จากตำนานแห่งอวนแหสู่เอสเปรสโซ่ผมเดินทางไปที่หัวหินมาครับ เจอคาเฟ่ร้านหนึ่งมีแนวคิดสถาปัตยกรรมน่าสนใจมาก คาเฟ่เรือประมงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของทะเลผ่านสถาปัตยกรรม Hitch and Round ร้านเปิดใหม่ที่ตั้งอยู่ในปราณบุรี ที่ไม่ได้เป็นเพียงจุดแวะพักจิบกาแฟ แต่ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงรากเหง้าของครอบครัวผู้เป็นเจ้าของ ซึ่งสืบทอดอาชีพประมงมาอย่างยาวนาน โดยทาง owner ได้เล่าให้ผมฟังว่าความผูกพันกับท้องทะเลตั้งแต่วัยเด็กกลายมาเป็นแรงบันดาลใจหลักในการออกแบบร้าน อย่างตัวอาคารนะครับถูกออกแบบให้เป็นเส้นโค้งคล้ายส่วนหัวของเรือประมง และวัสดุที่เลือกใช้ก็เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยกลิ่นอายของท้องทะเล อย่างไม้ที่สะท้อนถึงเรือประมง และกระจกใสที่สะท้อนถึงภาพของท้องฟ้าและท้องทะเลครับผนังของร้านบางส่วนถูกออกแบบด้วยกระจกบานถี่ ที่มีลักษณะคล้ายกับหน้าต่างของเรือประมง นอกจากจะช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวอาคารแล้ว ยังเปิดรับแสงธรรมชาติ พร้อมกับช่วยระบายอากาศทำให้ภายในร้านรู้สึกปลอดโปร่ง การตกแต่งภายในเต็มไปด้วยรายละเอียดที่สะท้อนถึงการใช้ชีวิตบนเรือประมง อย่างการถอดแบบอวน โดยใช้ไม้กับเชือกมาประดับในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ช่วยเสริมบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองให้กับร้าน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับ คือการออกแบบชั้น สอง ของร้าน โดยมีการเจาะพื้นให้เกิดเป็นช่องขอดกลางร้านขนาดใหญ่ทำให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างพื้นชั้นบนและชั้นล่าง ซึ่งคล้ายกับช่องว่างบนเรือ ที่มักจะมีช่องว่างเพื่อให้การขนปลาและอุปกรณ์ประมงทำได้ง่ายทำให้ดีไซน์ที่นี่น่าสนใจมาก ผมคิดว่าที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านกาแฟ แต่ยังเป็นพื้นที่ที่อบอวลไปด้วยเรื่องราว ความผูกพัน และสถาปัตยกรรมที่สามารถสัมผัสได้ในทุกมุมของร้านเลย